เมื่ออันดับ ห้า และ หก ในตารางคะแนนของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกค่ะ ได้ลงเตะกันเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แน่นอนค่ะว่ามันมีผลโดยตรงกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ขยับเข้าใกล้พื้นที่ท็อปโฟร์อีกครั้ง โดยการเก็บชัยชนะในลีกมา สอง นัดติดต่อกันค่ะ และเสนอแบ่งแต้มกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์มาได้เมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะทำให้คะแนนไล่จี้ทีมแอสตันวิลล่าเพียง แปด คะแนนค่ะ และเมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้นค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถเข้าใกล้พื้นที่ท็อปโฟร์เกาะกลุ่มคว้าตั๋วไปเตะฟุตบอลถ้วย ยู ซี แอล โดยสามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าไป สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ หรือนี่จะเป็นการคว้าตั๋วเข้าไปได้จนจบฤดูกาลนี้ หรือจะแค่ขึ้นมาให้เสียวเล่นเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ และอันดับรูดยาวอีกครั้ง เนื่องจากจำนวนนัดที่เหลือน้อยลงทุกทีค่ะ โดยจากผลการคว้าชัยชนะเมื่อคืนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทำให้ทัพปีศาจแดงจะเหลือระยะห่างเพียง ห้าถึงหก คะแนน นับจากสเปอร์ที่อยู่อันดับ สี่ ของตารางค่ะ และมันมีผลอย่างมาก งานนี้ทำให้ชาวเรดอาร์มี่ต่างพากันชื่นใจกับฟอร์มการเล่นของทีมที่กำลังอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ และนักเตะหลายคนเล่นเพื่อทีมมากขึ้น มีทีมเวิร์กมากขึ้นในการเข้าทำประตูค่ะ